สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง เจ เค Review แหล่งรวมข้อมูลรีวิวและอัปเดตเทคโนโลยียานยนต์พลังงานสะอาดจากทั่วโลก หากคุณชื่นชอบนวัตกรรมใหม่ๆที่ขับเคลื่อนอนาคตห้ามพลาดเด็ดขาดวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับยานยนต์พลังงานแสงอาทิตย์รุ่นใหม่ล่าสุด Solar StreamLine สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้และกำลังสร้างกระแสอย่างมากในวงการยานยนต์พลังงานสะอาดทั่วโลก Solar StreamLine สองพันยี่สิบห้า คือผลลัพธ์ขององค์การพัฒนานวัตกรรมอย่างต่อเนื่องจากทีมวิศวกรที่มุ่งเน้นการออกแบบรถยนต์พลังงานแสงอาทิตย์ให้มีความสวยงาม ประสิทธิภาพสูงและตอบโจทย์การใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ตัวรถมาในดีไซน์แบบแอโรไดนามิกที่โดดเด่น เส้นสายภายนอกเน้นความโค้งมนเพื่อลดแรงต้านอากาศและเพิ่มประสิทธิภาพของแผงโซลาร์เซลล์ที่ติดอยู่บนตัวรถด้านบน แผงพลังงานแสงอาทิตย์ชนิดโมโนคริสตัลไลน์รุ่นใหม่ที่ให้ประสิทธิภาพในการผลิตไฟฟ้าสูงถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงที่สุดในกลุ่มรถโซลาร์เซลล์ในตลาดตอนนี้ ความสามารถในการวิ่งของ Solar StreamLine สองพันยี่สิบห้า ถือว่าเหนือชั้นกว่ารุ่นก่อนมาก วิ่งได้ไกลสูงสุดถึง แปดร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ซึ่งครอบคลุมการเดินทางในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกลได้อย่างสบาย ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมระบบควบคุมอัจฉริยะที่สามารถปรับการทำงานของระบบขับเคลื่อนได้ตามสภาพแสงที่ตกกระทบ ไม่ว่าจะเป็นแสงอาทิตย์เต็มๆ หรือในวันที่มีเมฆมากรถยังสามารถใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพผ่านระบบจัดเก็บพลังงานความจุสูงแบบ Solid State Battery ที่ปลอดภัยและมีอายุการใช้งานนานขึ้นถึง สอง เท่า ภายในห้องโดยสารของ Solar StreamLine สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบอย่างหรูหราและล้ำสมัย หน้าจอกลางขนาด สิบห้า นิ้วแบบสัมผัสที่รองรับระบบควบคุมด้วยเสียงแบบภาษาไทย มีระบบ เอ ไอ ผู้ช่วยส่วนตัวที่สามารถเรียนรู้พฤติกรรมการขับขี่ของผู้ใช้งานและแนะนำเส้นทางที่เหมาะสมหรือปรับระบบปรับอากาศอัตโนมัติตามความชอบ ระบบเสียงภายในมาจากแบรนด์ระดับโลกที่ออกแบบมาโดยเฉพาะให้เหมาะสมกับภายในห้องโดยสารของรถพลังงานสะอาดที่เงียบกว่ารถทั่วไป การเก็บเสียงจากภายนอกก็ทำได้ดีเยี่ยมด้วยฉนวนกันเสียงแบบใหม่ที่ติดตั้งในโครงสร้างของตัวรถทั้งหมด ระบบความปลอดภัยของ Solar StreamLine สองพันยี่สิบห้า เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้รถรุ่นนี้ได้รับความสนใจ ระบบเบรกอัตโนมัติแบบ Predictive เอ ไอ ที่สามารถประเมินสถานการณ์ล่วงหน้าและเบรกเองเมื่อมีวัตถุตัดหน้า ระบบช่วยรักษาช่องทางการจราจร ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมกล้องรอบคันและเซ็นเซอร์ความละเอียดสูงที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนแม้ในเวลากลางคืน ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตาและการเตือนเมื่อผู้ขับขี่มีอาการอ่อนล้าก็ถูกติดตั้งมาแบบครบชุด เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกเส้นทาง อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ Solar Streamline สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นกว่ารถโซลาร์เซลล์รุ่นอื่นๆ คือระบบ Solar Dynamic แบบ Adaptive ที่สามารถปรับตำแหน่งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาให้เอียงรับแสงได้มากขึ้นตามตำแหน่งของดวงอาทิตย์ในแต่ละช่วงเวลา ไม่ว่าจะเป็นเช้ากลางวันหรือเย็นระบบจะคำนวณองศาอัตโนมัติเพื่อให้การเก็บเกี่ยวพลังงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด รวมถึงระบบ Smart Charging ที่สามารถจ่ายไฟกลับเข้าสู่บ้านหรือโครงข่ายไฟฟ้าได้ในกรณีฉุกเฉิน ตัวรถยังมีโหมด Eco และโหมดสปอร์ตให้เลือกตามสไตล์การขับขี่โดยโหมด Eco จะเน้นการประหยัดพลังงานสูงสุด เหมาะสำหรับการเดินทางในเมืองขณะที่โหมดสปอร์ตจะเพิ่มกำลังการตอบสนองของมอเตอร์ เพื่อการขับขี่ที่เร้าใจและดุดันมากขึ้น มอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Dual Drive ขนาด สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ทำให้รถสามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน หกจุดสอง วินาที ซึ่งถือว่าน่าประทับใจสำหรับรถพลังงานสะอาดที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานแสงอาทิตย์เพียงอย่างเดียว ตัวโครงสร้างของรถผลิตจากวัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง เช่นอลูมิเนียมคาร์บอนไฟเบอร์ที่ไม่เพียงแต่ช่วยลดน้ำหนักของตัวรถเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขับเคลื่อน แต่ยังผ่านการทดสอบด้านความปลอดภัยในระดับมาตรฐานยุโรปอีกด้วย ด้านการดูแลรักษาก็ง่ายกว่าเพราะชิ้นส่วนจำนวนมากเป็นระบบดิจิทัลและไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือน้ำยาหล่อเย็นเหมือนรถยนต์ทั่วไป ในส่วนของราคา Solar Streamline สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ ล้านบาทไทยซึ่งแม้จะดูสูงแต่เมื่อเปรียบเทียบกับความสามารถ การประหยัดพลังงานในระยะยาวเทคโนโลยีขั้นสูงและการไม่ต้องใช้น้ำมันเชื้อเพลิง ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการยานพาหนะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง สรุปแล้ว Solar Streamline สองพันยี่สิบห้า คือยานยนต์พลังงานแสงอาทิตย์ที่รวมเอาความล้ำสมัย ประสิทธิภาพความปลอดภัยและความสะดวกสบายไว้ในคันเดียว ถือเป็นก้าวสำคัญของวงการยานยนต์ในประเทศไทยและระดับโลก ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยเทคโนโลยีอัจฉริยะและการตอบโจทย์ทั้งไลฟ์สไตล์และสิ่งแวดล้อม หากคุณกำลังมองหารถที่ใช้พลังงานสะอาดและพร้อมสำหรับอนาคต Solar Streamline สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม หากคุณชอบวิดีโอรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง เจ เค Review เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวใหม่ๆเกี่ยวกับยานยนต์พลังงานสะอาดและเทคโนโลยีแห่งอนาคต แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ ค่ะ